ชาวมอแกนมีการร่ายรำที่คล้ายคลึงกับการเต้นลองเงง จึงคาดว่าได้รับอิทธิพลจากการร่ายรำแบบมาลายูอยู่บ้าง ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าในอดีตชาวมอแกนมีการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนกลุ่มอื่น รับและส่งทอดวัฒนธรรมให้แก่กันและกัน เรียนรู้แลกเปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง เนิ่นนานจนกระทั่งรับเอาบางส่วนของวัฒนธรรมมาปรับประยุกต์และผสมผสานจนกลายเป็นดนตรี เพลงและการร่ายรำแบบฉบับของชาวมอแกนเอง เพลงประกอบท่ารำที่น่าสนใจเพลงหนึ่ง ชื่อบักปะยุยหรือล่าเต่า เป็นเพลงและท่ารำตั้งแต่ในอดีต ที่สะท้อนให้เห็นว่าชาวมอแกนเคยล่าเต่าทะเลชนิดต่างๆมาเป็นอาหาร เพลงนี้เป็นเพลงที่มีท่วงท่าร่ายรำแสดงการล่องเรือ มีนายพรานถือฉมวกแทงเต่าหรือลอน อยู่บริเวณหัวเรือ มีคนกรรเชียงเรือ มีคนถือท้ายเรือ และมีเต่าที่ว่ายน้ำอยู่ เมื่อล่าเต่าได้แล้วจะนำเนื้อเต่ามาแบ่งปันกัน ในเนื้อเพลงนี้ คนกินเนื้อเต่าคนหนึ่งมีอาการปวดท้อง จึงต้องเรียกโต๊ะหมอมาเข้าทรงเพื่อถามถึงสาเหตุจากวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าที่ปวดท้อง เพราะว่าแบ่งเนื้อเต่าไม่เท่าเทียมกัน แบ่งเอาของตัวเองไว้มากกว่าคนอื่น เนื้อหาของเพลงนี้แสดงให้เห็นถึงหลักการในการแบ่งปันข้าวปลาอาหารของชาวมอแกน ว่าจะต้องยึดความเท่าเทียมกันเป็นสำคัญ สมัยนี้ชาวมอแกนร่วมมือในความพยายามที่จะอนุรักษ์เต่าทะเล งานประเพณีต่างๆที่เคยใช้เนื้อเต่าเซ่นไหว้ ก็หันมาใช้เนื้อไก่แทน นอกจากนั้นชาวมอแกนจะคอยเฝ้าดูเต่าขึ้นวางไข่ และแจ้งเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ เพื่อหาทางช่วยปกป้องดูแลรัง เช่นนำตาข่ายมาคลุม เพื่อป้องกันสัตว์นักล่า เพื่อให้ไข่เต่าปลอดภัย และลูกเต่าได้มีโอกาสฟักออกมาตามธรรมชาติ